สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยฮานอย วันที่หนึ่งนะคะ เดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ วันนี้ก็ เอ่อเริ่มต้นเดือนใหม่นะคะ สาวอรก็ขออวยพรให้พี่ๆ เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามารับชม แนวทางโค้งสุดท้ายหวยฮานอยวันนี้นะคะ ขอให้พี่ๆทุกท่านนะคะ โชคดีร่ำรวย เฮงเฮงปังปังๆนะคะ หยิบจับแนวทางคู่ไหนนะคะ ไปเป็นแนวทางก็ขอให้มาเนาะในฮานอยนะคะ ในรอบตั้งแต่เฉพาะกิจถึง วี ไอ พี เลยนะคะเออสำหรับเมื่อวานนะคะสาวโอนก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เมื่อวานไม่ได้เอาผลมาด้วยนะคะสาวโอนก็เมื่อวานนี้ไปทำ โอ ที นะคะ ก็ลืมไว้ที่โรงงานนะคะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ไม่ได้มาสรุปให้ดูเนาะแต่เมื่อวานนี้ก็โค้งสุดท้ายนี้เข้านะคะพี่พี่ เอฟ ซี ก็ใครเข้ามาใหม่ก็ลอง ไปรับชมดูได้นะคะ เมื่อวานนี้เข้า สองสี่สี่สองนะคะ มาสี่สองอยู่ในชุดเน้นนะคะ เมื่อวานเข้าคู่หนึ่งนะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ถ้าท่านใดนำไปเป็นแนวทางเนาะสำหรับชุดโค้งสุดท้ายนะคะสาวโอนก็ให้อยู่ในชุดเน้นนะคะสี่คู่เป็นสี่สองนะคะ เมื่อวาน สำหรับวันนี้นะคะก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ตามต่อด้วยนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชื่นชอบเราค่อยตามนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูตัวเด่นกันนะคะ ตัวเด่นในวันนี้นะคะสะโอนให้เด่นที่ เด่นที่ สี่นะคะ เด่นที่สี่ แล้วก็ เด่นที่ ที่แปดนะคะ ในโค้งสุดท้ายวันนี้นะคะ ฟัน ฟันแปดนะคะ สำหรับโค้งสุดท้ายฮานอยวันนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูตัวเน้นกันนะคะ โอ้ พี พี เอฟ ซี ลิ้นพันกันเนาะกับขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะ สำหรับตัวเน้นนะคะ สี่แปด คู่แรก คู่ที่สองก็จะเป็น เจ็ดห้า ห้าหนึ่ง เจ็ดสี่นะคะ แนวทางวันนี้เนาะ เออสำหรับตัวกันนะคะ ตัวกันก็จะมี สองหก ห้าหก สี่ห้า สี่หนึ่ง เจ็ดหนึ่งนะคะสำหรับตัวกันก็ขออนุญาตเป็นห้าคู่นะคะ สำหรับสามตัวนะคะหนึ่งแปดสี่ ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้าอ๋อสี่เจ็ดเจ็ดนะคะสะโอนพูดผิด สำหรับ ตัวที่ชอบนะคะในโค้งสุดท้ายวันนี้ เป็นความชอบส่วนตัวเด้อพี่น้องถ้าบ่มักก็บ่ต้องตามเนาะเพราะสะโอนก็บ่รู้คือกันว่าสิออกตัวใดค่ะ สำหรับตัวที่ชอบนะคะก็จะเป็น สี่แปด ในชุดเน้นนะคะแล้วก็ห้าหนึ่ง สำหรับตัวกันนะคะก็จะเป็น สี่หนึ่งแล้วก็เจ็ดหนึ่ง สำหรับสามตัวนะคะห้าหนึ่งเจ็ด สำหรับแนวทางในวันนี้นะคะ ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี นะคะหยิบจับคู่ไหนไปเป็นแนวทางก็ขอให้มานะคะในนอยที่ เอ่อเลือกจับไปเป็นแนวทางนะคะสำหรับวันนี้ก็ถ้าชื่นชอบนะคะจดไว้แคปไว้นะคะการลืมเนาะอย่าลืมไปกลับทุกครั้งด้วยนะคะถ้าใครไม่ชอบตัวที่สาวอนเน้นให้นะคะก็แนะนำเอาตัวเด่นหรือว่าตัวฟันนะคะไปจับคู่ได้นะคะกับตัวเลขที่พี่ๆ เอฟ ซี ชื่นชอบได้นะคะไม่งั้นก็ลองพิจารณาดูใน ที่สะโอนให้ก็ได้นะคะว่าชอบคู่ไหนก็นำไปเป็นแนวทางนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะฝากพี่ เอฟ ซี เป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้องจะได้ไม่ได้พลาดแนวทางใหม่ๆที่สาวโอนได้ลงให้นะคะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะกราบสวัสดีค่ะ